สวัสดีครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ที่หน้าโรงละครคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ ตอนนี้ข้างในกำลังมีการซ้อมละครเรื่องยิ่งใหญ่ประจำปีของคณะครับ ชื่อเรื่อง Macbeth วันนี้ครับเราจะไปสัมภาษณ์เหล่านักแสดงผู้ปิดทองหลังพระครับ เขาอาจจะเล่นไม่เยอะ เขาอาจจะพูดไม่มาก คนทั่วๆไปเรียกเขาว่าตัวประกอบครับ ไปชมกันครับ สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ไม่ทราบ ชื่ออะไรครับผม
ครับ ชื่อหนุ่มครับ
ในเรื่อง Macbeth นี่รับบทเป็นตัวอะไรครับผม
เป็นทหารไร้ชื่อครับ ที่ใฝ่ฝันอยากจะฝากชื่อไว้ในประวัติศาสตร์ของสกอตแลนด์
บทพูดเราเนี่ยครับพูดว่าอะไรบ้างครับ
ด้วยหน้าที่และสัตยาบัน
ชื่อมนตรีวงบุตรครับ เล่นเป็นขุนนางครับ
คุณนางชื่ออะไรครับผม
ขุนนาง ไม่มีชื่อครับ
พี่มีประโยคเด็ดว่าอะไรบ้างครับ
ยินดีตามนั้นครับ ยังมีอีกนะครับเอาอีกไหมเป็นพระมหากรุณาธิคุณ
กอล์ฟครับ
เจมส์ครับ
ก็เล่นเป็นขุนนางครับ เสร็จแล้วก็มาเป็นคนนำสารครับ เสร็จปุ๊บก็กลับไปเป็นทหารสกอตแลนด์ครับ
ครับ
สามตัว
ขุนนางครับเหมือนกันแล้วก็ทหารสกอตแลนด์ครับ
ครับ ชื่ออะไรบ้างครับ
ไม่มีชื่อครับ
ผมชื่อผมมีครับผมมีไม่ทำการบ้านนะเนี่ย
ครับ
ชื่อโทมัสครับ
อันนี้คิดเองหรือมีชื่อในเรื่องครับ
ไม่มีชื่อในเรื่องคิดเองครับ มันต้องมี background ของตัวละครใช่ไหมครับ
ใช่นะครับ
เราก็ต้องสร้างขึ้นมาผมชื่อ
ครับ
นักแสดงที่ดีครับ
โทมัสครับ
ที่ดีเหรอ
ตอนแรกกะว่าจะชื่อทอ
ขอฟังบทพูดนี้หน่อยครับ
Hell
ชื่อต้นครับ เป็นขุนนางเป็นทหาร
มีชื่อไหมครับ
อ๋อไม่มีครับ
บทพูดที่ติดปากของเรา
Hell
ชื่อเชิดครับ
นะครับในเรื่อง Macbeth นี้รับบทเป็นตัวอะไรครับ
เป็นขุนนาง อย่าถามว่าชื่ออะไร มีชื่อ มียศ ชื่ออะไรวะ คาสไม่คาสเน็ต
บทพูดสำคัญของคาสเน็ต
เฮล
ชื่อฉีนะครับชลเทพนะบางช้าง เป็นทหารสกอต เป็นทหารธงอังกฤษ เป็นทหารคลองอังกฤษ แล้วก็เป็นคนรับใช้ครับ
บทหนึ่งครับ
การยุทธยังคงก้ำกึ่ง ประดุจสองนักว่ายน้ำอิดโรยกอดรัดพัวพันใช้ทุกกลยุทธ์เข้าสกัดกั้นคู่ต่อสู้ ไอ้แม็กจอห์นวอลอำมหิต สมนามคนทรยศ มันได้รับกำลังหนุนจากเกาะประจิม ทั้งทหารราบทหารรับจ้าง อีโชคลาภยังยิ้มแย้มเข้าข้างมัน แสดงตนประหนึ่งนางชู้รักของไอ้กบฏ แต่ต่อให้ทั้งหมดนั้นยังขาดพลังพอ ด้วยว่า Macbeth ผู้หาญกล้า ควรค่าสมญานั้น เขาหยามน้ำหน้าโชคลาภกวัดแกว่งดาบประอุเลือดอริราช ประหนึ่งคนโปรดของวีระเทพแหวกทางฟันฝ่า จนพันเผชิญหน้าไอ้ทาสชั่ว เขาไม่ยอมทักทายหรือแม้กล่าวคำอำลา แต่กลับเราะตะเข็บร่างมันจากสะดือถึงกรามแล้วตัดหัวเสียบประจานบนเชิงเทิน
อันนี้คือบทฉี่ครับ
ไม่ใช่ครับ
แล้วบทฉี่พูดว่า
พะยะค่ะพวกเขารออยู่นอกประตูวัง แค่นี้จริงๆครับเฮล
ครับแม้นักแสดงหลายคนจะไม่ค่อยมีบทพูดนะครับแต่ว่าเมื่อขึ้นอยู่บนเวทีทุกคนมีความสำคัญเท่าเทียมกันครับ และเหล่านักแสดงที่เราสัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้ เป็นนักแสดงที่ทำให้ละครเรื่องนี้สมบูรณ์พวกเขาคือ นักแสดงผู้ปิดทองหลังพระครับ